สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการเฉลยแนวข้อสอบกพ.ภาคกนะคะเรื่องความเข้มข้นของสารละลายนะคะ โดยวันที่ 8 กุมภาพันธ์เนี่ยขวัญก็ได้โพสต์คำถามนี้ลงไปในเพจนะคะขวัญก็ถามว่าน้ำเกลือที่มีปริมาตร 10 ลิตรความเข้มข้น 25% นะคะผสมกับน้ำเกลือที่มีปริมาตร 15 ลิตรความเข้มข้น 50% น้ำเกลือผสมจะมีความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ อันนี้จะบอกว่าเจอบ่อยมากเลยนะในข้อสอบ นอกจากกพ.ก็มีข้อสอบอื่นๆทั่วไปนะคะเช่นข้อสอบบรรจุครูผู้ช่วยหรือแม้กระทั่งข้อสอบเข้า ราชการหลายๆแห่งนะคะ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยข้อนี้กันนะแล้วก็รวมถึง อื่นๆอีก3ข้อนะคะก็คือ ข้อนี้นะคะข้อ2ข้อ3จะใกล้ๆกันเนาะ2 3คือมันจะเป็นคล้ายๆกับชุดเดียวกันแต่ว่าจะเปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะคะแล้วก็ข้อ4นะคะอันนี้มาจากรอบทั่วไปของครูผู้ช่วยนะคะ จะบอกว่าเรื่องนี้นี่มันคือ ในคณิตมันคือเรื่องอะไรนะร้อยละเปอร์เซ็นต์ผสมกับอัตราส่วน บางข้อนะคะเช่นข้อสุดท้ายเป็นต้นนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะลืมไปแล้วว่าตกลงมันคิดยังไงกันแน่นะคะแต่จริงๆแล้วขวัญคิดว่า มันมีวิธีคิด ง่ายๆอ่ะมันไม่ได้ยากอะไรนะคะแค่จับหลักให้ถูกแล้วทุกคนก็จะไปต่อได้นะคะ โอเคเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยเนาะ ข้อที่1นะคะที่โพสต์คลิปนะคะ <coughs> ข้อนี้เขาบอกว่าอะไรนะ น้ำเกลือปริมาตร10ลิตรความเข้มข้น25 เปอร์ใช่ไหมคะผสมกับน้ำเกลือปริมาตร15ลิตรความเข้มข้น50 เปอร์นะคำถามก็คือน้ำเกลือผสมจะมีความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อยากให้ทุกคนลองวาดรูปดูนะคะ อันนี้มองเป็น อันที่1นะคะก็คือว่าไงนะ10 ลิตรใช่ไหม แล้วก็บอกว่าเข้มข้นใช่ไหมคะ เข้มข้น25 เปอร์โอเค แล้วเขาก็จะผสมกับ อีกถังหนึ่งนะคะก็คือน้ำเกลือ15ลิตรถูกไหมคะ โอเคแล้วก็เข้มข้นเนี่ย50 เปอร์ถูกไหมคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการผสมน้ำเกลือนะคะเราลองมาดูคำว่าเข้มข้นก่อนได้ไหม คำว่าเข้มข้นแปลว่า มีส่วนของเกลืออยู่25ส่วนใน100ส่วนโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าน้ำ10ลิตรเนี่ยนะคะสมมติว่าเต็ม เต็ม อะไรอะเต็มภาชนะเนี่ยมันคือ10ลิตรโอเคเพราะฉะนั้นน้ำเกลือที่เข้มข้น 25% แปลว่ามีเกลืออยู่ เศษ25ส่วน100คูณ10ลิตรถูกไหมคะ นี่เนาะเราวิเคราะห์ตามตัวอักษรเลยนะคะก็คือมีเกลืออยู่เท่าไหร่นะคะ เศษ25ส่วน100คูณกับ10เนาะโอเค อันนี้จะเป็นการบ่งบอกว่ามีเกลืออยู่กี่ลิตรนะคะ มีเกลืออยู่กี่ลิตรเนาะ ซึ่ง เราก็คำนวณนะคะนิดนึงนะคะก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย น่าจะติดทศนิยมนิดนึงใช่ไหมคะก็คือ10 0ตัด0นะคะเหลือ25ส่วน10ซึ่งก็คือ 2.5 ลิตรนั่นเองนะคะมีเกลืออยู่ 2.5 ลิตรจากน้ำเกลือทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ10 ลิตรโอเค อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะคะถ้าน้ำเนี่ยนะคะ มีปริมาตร15 ลิตรมีความเข้มข้น 50% ก็แปลว่ามีเกลือ อยู่ เท่าไหร่นะคะ เศษ50ส่วน100แล้วก็คูณกับ15ซึ่งมันก็คือครึ่งหนึ่งของ15นั่นเองใช่ไหมคะตัดก็ได้นะ51เป็น50 52เป็น100นะคะตัด15หารด้วย2ใช่ไหมคะ ตรงนี้15ตั้งหารด้วย2ซึ่งก็คือ 7.5 นั่นเองนะคะณที่นี้เราได้แล้วว่า มี น้ำเกลือทั้งหมด15ลิตรเนี่ย เป็นเกลืออยู่ 7.5 ลิตรโอเค ทีนี้พอเอามาบวกกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะได้น้ำเกลือผสมอีกอันหนึ่งถูกไหมคะสมมติว่าเราบวกกันปุ๊บเราได้ภาชนะแท่งนี้ ภาชนะอันนี้เนาะโอเค อย่างนี้นะคะก็ได้ภาชนะอันใหม่นี้โอเค ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มีน้ำเกลือเนี่ย ทั้งหมดนะคะ เท่าไหร่นะคะ10ลิตรจากอันเดิมอันที่1บวกกับ15ลิตร จากอันที่2ถูกไหมคะก็เป็น25ลิตร ถูกไหม อันนี้คือมีน้ำเกลือนะคะทั้งหมดนะคะ25ลิตรแล้วสิ่งที่เราคิดคำนวณเมื่อกี้ก็คือมีเกลือใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไปเทผสมกันโอเค ปริมาตรของเกลือที่เป็น 2.5 ลิตรก็เลยต้องรวมกับปริมาตรของเกลือที่เป็น 7.5 ลิตรนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เลย ถังรวมเนี่ยค่ะก็เลยมีเกลืออยู่ 2.5 บวก 7.5 ใช่ไหมคะ ซึ่งก็คือ10ลิตรถูกไหมคะโอเค ทีนี้ก็น่าจะไม่ยากแล้วนะคะในเมื่อมีน้ำเกลืออยู่ทั้งหมด25ลิตรแล้วมีตัวเกลืออยู่10ลิตรคำถามก็คือ มีความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ หาได้ไหม และหาอย่างไร กี่เปอร์เซ็นต์คะคำถาม โอเคก็ไปต่อนะคะความเข้มข้นก็จะเท่ากับอะไรนะ ความเข้มข้น ก็จะเท่ากับไอตัวเนื้อเกลือเข้าใจไหมคะ ตัวเนื้อเกลือหรือตัวสิ่งที่เราสนใจนะคะส่วนด้วยตัว น้ำหรือตัวสารละลายถูกไหม ตัวน้ำ แล้วก็คูณด้วย100ถูกไหมคะหาความเข้มข้นว่าเป็น กี่เปอร์เซ็นต์ โอเคซึ่งเราก็คำนวณนิดหน่อยก็จะเป็นสิ่งที่เราได้มาก็คือเกลือในนี้นะคะคือ10ลิตรถูกไหมคะ ส่วนน้ำเกลือทั้งหมดที่เราคิดมาได้คือ25ลิตรนะคะเขียนตรงนี้ ก็คูณด้วย100ก็คิดเลขตามปกติเนาะ25 1เป็น25 25 4เป็น100นะคะ10คูณ4ก็เลยเป็น40หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะมีคำตอบแล้วเนี่ย มีคำตอบแล้วนะคะตอบ 40% นะคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะไปทบทวนความเข้าใจอีกเล็กน้อยในข้อ2และข้อ3เนาะส่วนข้อ4เนี่ยขวัญคิดว่าอาจจะ ยากไปอีกขั้นหนึ่งนะคะแต่เราจะมาลองดูนะคะว่าทำได้หรือเปล่านะ ข้อที่2เขาบอกว่าน้ำเกลือ10ลิตรมีความเข้มข้น 50% นะคะเมื่อระเหยน้ำออกไป2ลิตรน้ำเกลือผสมจะมีความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์นะ เมื่ออ่านโจทย์แล้วเนี่ยขวัญอยากแนะนำให้ทุกคนนึกภาพ มองภาพว่า เรามีเกลือใช่ไหมคะเรามีเกลืออยู่ในน้ำเกลืออยู่ในถัง อยู่ในแท้งก็ได้1แท้งแล้วมันระเหยน้ำออกไป คือน้ำจากที่มีอยู่เท่านี้มันระเหยออกไป2ลิตร สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำจะหายไป2ลิตรใช่ไหมคะจากเดิม10ลิตรก็จะเหลือ8ลิตรโอเค เหลือ8ลิตร แล้วหาความเข้มข้นได้ไหม นะก็น่าจะได้ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเราหาปริมาตรของเกลือจากไอ้เจ้า 50% แรกอะนะคะเราก็น่าจะหาความเข้มข้นของน้ำเกลือใหม่ได้ถูกไหมคะ พูดไปอาจจะไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวขวัญทำให้ดูนะคะเขียนให้ดู อันดับแรกนะคะก็คือว่าตอนแรกเนี่ยมีอะไรนะ น้ำเกลืออยู่10ลิตรโอเค อันนี้คือน้ำเกลือ10ลิตรนะคะ มีความเข้มข้น 50% เนาะ เป็นอย่างนี้นะคะ ความเข้มข้น 50% เนาะ ความเข้มข้น 50% ก็คือ มีเกลือเป็นเศษ50ส่วน100ของน้ำเกลือทั้งหมดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะหาตรงนี้ก็คือมีเกลือกี่ลิตรนะคะ ซึ่ง ก็จะคิดได้จาก50ส่วน100ถูกไหมคะ คูณ10ลิตรนะคะ มันคือครึ่งหนึ่งของ10ถูกไหมคะครึ่งหนึ่งของ10ก็คือ5นั่นเองนะคะลองคิดเลข ตัด0 2ตัวบนตัด0 2ตัวล่างเหลือ5คูณ1ส่วน1ก็คือเป็น5หน่วยเป็นลิตรนะคะโอเค แปลว่าสิ่งที่ได้เนี่ยนะคะก็คือมีน้ำเกลือ10ลิตรและมีเกลือ5ลิตรนะคะ โอเคทีนี้ระเหยน้ำออกไป ปึ๊บเขียนอย่างนี้นะระเหยออกไปในระหว่างทางนะคะ ระเหยไปเท่าไหร่คะ2ลิตรนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำจากเดิมที่เต็มๆเนี่ยค่ะเอาเท่านี้แล้วกันเหลือเท่านี้โอเค เมื่อกี้คือเต็มถูกไหมคะคราวนี้เหลือเท่านี้ ก็คือหายไป2นะคะเพราะฉะนั้นน้ำเกลือ จะไม่ใช่10แล้วถูกไหมคะ น้ำเกลือก็จะเหลือเท่าไหร่นะคะ10ลบ2ถูกไหมคะ น้ำเกลือก็จะเหลือ10ลิตรลบ2ลิตรก็เลยเป็น8ลิตรนั่นเองนะคะ โอเค แล้วเขาถามว่าความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์ไว้คิดทีหลังนะคะสิ่งที่คิดตอนนี้ก็คือ มีเกลือ คำถามค่ะเกลือมันหายไปไหนไหมตัวเกลือหายไปไหนไหมคะ ไม่ได้หายไปไหนเนาะเพราะว่า เราก็ไม่ได้เอามันออกไปไหม มันก็ยังเป็น5ลิตรอยู่ไหมโอเคเพราะฉะนั้นนะคะมีเกลือ5ลิตร เหมือนเดิมนะคะทีนี้ถามว่าจากน้ำทั้งหมด8ลิตรแล้วมีเกลือเนื้อเกลือเนี่ยอยู่5ลิตรนะคะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็คิดเลขอย่างนี้นะคะ ก็คือ มีความเข้ม ข้นนะคะ เศษ5ส่วน8คูณ100นะคะโอเค ก็คิดเลขไปนะคะอันนี้ไม่ต้องตัดทอนก็ได้500ส่วน8นะคะแล้วก็คิดไปนะคะ8อะไรดี8 6 48นะคะเหลือเศษ2เป็น20ใช่ไหม8 2 16นะคะเหลือเศษอะไรเอ่ย4ใช่ไหมคะใส่จุดเติม0เป็น40นะคะ8 5 40นะ ทุกคนถ้าเกิดตามไม่ทันนะคะทุกคนลองไปตั้งหารยาวดูนะคะว่า500หารด้วย8เนี่ย ได้เป็น 62.5 หรือเปล่านะคะโอเค มันทำออกมามันจะต้องได้ 62.5 อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแล้วนะเนี่ย ใช่ไหม ตอบ 62.5% นะคะโอเควิธีการก็คือดูว่าเนื้อเกลือเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่โดยการคำนวณ ตัวเลขจากประโยคแรกเลยก็คือความเข้มข้น 50% ของน้ำเกลือ 10 ลิตรเราจะได้เนื้อเกลือออกมาเป็น 5 ลิตรโอเคจากนั้นเราก็มาพิจารณาทั้งหมดว่าน้ำเกลือ 10 ลิตรมันหายไป 2 ลิตรเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเหลือน้ำเกลืออยู่ 8 ลิตรใช่ไหมคะทีนี้นะคะเนื้อเกลือ 5 ลิตรจากน้ำเกลือ 8 ลิตรเราก็เลยหาความเข้มข้นได้โดยการคิดเป็นเศษ5ส่วน8คูณ100แค่นั้นเองนะคะสุดท้ายเราจะได้ออกมาเป็น 62.5 ลิตรนะคะโอเคหน่วยเป็นลิตร นี่คือคำตอบนะตอบขอไข่นะคะ ข้อต่อไป เรียกว่าคล้ายๆเดิมเพียงแต่แทนที่จะระเหยออกไปแต่จะเป็นการเติมน้ำเปล่าเข้ามาอีก10ลิตรโอเคไหมคะ วาดรูปเดิมเลยนะคะก็คือตอนแรกเนี่ยมันอาจจะมีน้ำเกลืออยู่ประมาณนี้นะคะ ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีน้ำเกลืออยู่เท่าไหร่นะคะ10 ลิตรถูกไหมคะ ต่อไปนะคะ ความเข้มข้นนะคะ 50% ก็หมายความว่ามีเนื้อเกลืออยู่ 50% หรือครึ่งหนึ่งของ10โอเคมันก็คือเป็นมีเกลือเท่าไหร่นะคะ เศษ50ส่วน100คูณ10ใช่ไหมคะก็ตัด0บน2ตัวตัด0ล่าง2ตัวโอเคก็จะเหลือ5ลิตร ก็แปลว่ามีน้ำเกลือ10ลิตรเป็นเกลือ ที่เป็นแท้ๆนะ5ลิตรนะคะโอเค ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเติมนะคะ น้ำเปล่าเข้าไป เท่าไหร่คะ ลงไป ใช่เติมลงไป10ลิตรนะคะโอเค สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นไม่ใช่10ลิตรแล้วล่ะ ของเดิมมันคือ10ลิตรใช่ไหมฝั่งซ้ายเพราะฉะนั้นตอนนี้น้ำเกลือ ก็เลยเป็น ก็คือมีน้ำเกลือนั่นแหละค่ะจากเดิมคือ มีน้ำเกลือ10ลิตรก็จะเปลี่ยนเป็น10ลิตรเดิมบวกด้วย10ลิตรใหม่ใช่ไหมคะก็คือบวกกันเป็น20ลิตรนั่นเองนะคะ ซึ่ง เขาถามหาความเข้มข้นใช่ไหมคะแปลว่าเราก็ต้องรู้ว่ามีเกลืออยู่เท่าไหร่ใช่ไหม คำถามเดิมเลยก็คือ เกลือมันหดหายไปไหนไหมคะตัวเนื้อเกลือหดหายไปไหนหรือเปล่า ก็ปรากฏว่ามันยังอยู่ใช่ไหมคะมันคือ5ลิตรที่เราคำนวณไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นมีน้ำเกลืออยู่20ลิตรมีเกลืออยู่5ลิตรเพราะฉะนั้นหาความเข้มข้นค่ะ เนาะความเข้มข้นก็ต้องเป็น ตัวเนื้อเกลือ5ลิตรส่วนด้วยตัวน้ำเกลือ20ลิตรนะคะแล้วก็คูณ100นั่นเองโอเคไหม อ่ะเราจะตัดทอนก็ได้นะคะเป็น20 1เป็น20 20เท่าไหร่นะ25เป็น100ใช่ไหมคะเหลือ5คูณ5ก็เลยเป็น25ลิตรนั่นเองเอ้ยไม่ใช่ลิตรไม่ใช่หน่วยเป็นลิตรสิหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะโอเค แสดงว่าน้ำเกลือในแท้งใหม่อันเนี้ยนะคะมีความเข้มข้น 25% นะคะตอบข้อคอควายนะคะ โอเค ก็ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะข้อนี้มันไม่ใช่แค่เรื่อง เปอร์เซ็นต์หรือว่าร้อยละอย่างเดียวแต่ว่ามันเอาอัตราส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนลองอ่านก่อนแล้วก็ลอง นึกภาพตามนะคะว่ามันจะออกมาเป็นภาพในหัวได้ยังไงนะจากนั้นก็ค่อยคิดเลขนะคะ เขาบอกว่า สารละลายปริมาตร50ลิตรมีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ 10% ถ้าปรับความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ 60% จะต้องเติมปริมาตรของสารละลายเท่าใดโอเค คือประเด็นก็คือว่าเรามีแท้งที่เป็นแอลกอฮอล์อะ จำนวนหนึ่ง และเราอะ เติมสารละลายลงไปใหม่นะคะโอเคเติมลงไปใหม่นะคะ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งที่เติมลงไปใหม่เนี่ยค่ะจะทำให้ความเข้มข้นใหม่นะคะเป็น 60% โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะเติมอะไรลงไปถึงจะมีความเข้มข้น 60% โอเค ทำยังไงดีนะคะเติมลงไปกี่ลิตรดีนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อันนี้นะของเดิมนะคะ ของเดิมมีอยู่50 ลิตรเนาะ มองงี้แล้วกันนะคะเต็มเต็ม เต็มเต็มเลยดีๆ ไม่เอาเต็มเต็มเอาเท่านี้ก่อนเอาไม่เต็มแล้วนะคะ เท่านี้ก่อนแล้วกัน ของเดิมมีอยู่เท่านี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สารละลายอันเนี้ย ปริมาตร50 ลิตรนะคะ มีความเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ 10% โอเคไหมคะนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มี แอลกอฮอล์ใช่ไหมความเข้มข้นคือความเข้มข้นของแอลกอฮอล์นะคะเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์นะคะเขียนอย่างนี้ได้ไหม แอลกอฮอล์ นะคะ ก็จะมีปริมาตรทั้งหมดใช่ไหมคะ เศษ10ส่วน100คูณกับ50ใช่ไหมก็จะเป็นตัด0ตัด0ข้างบน2ข้างล่าง2ตัดนะคะ ตัดไม่โดนขอโทษที ตัดศูนย์บนล่างนะคะก็จะเหลือเป็น5ถูกไหมคะแอลกอฮอล์ก็เลยมีอยู่5ลิตรนั่นเองนะคะโอเค ทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อเขาบอกว่า ต้องการปรับนะคะต้องการปรับความเข้มข้นเนี่ยให้เป็น 60% โอเค สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเติมลงไปค่ะเราจะเติมลงไป ไม่รู้เท่าไหร่แหละแต่เขาถามอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเคล็ดลับคือสิ่งที่เขาอยากรู้สิ่งที่โจทย์ถามให้เป็น x ค่ะ เติมลงไป x ลิตรนะคะ โอเค พอเติมลงไป x ลิตรปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือว่า สารละลายก็มีปริมาตรเพิ่มขึ้นเนาะก็อาจจะเต็มเลยก็ได้นะคะ มองภาพนะคะ แล้วทำให้เกิดอะไรขึ้น นะคะ ทำให้สารละลายเนี่ยค่ะ โอเคไหมคะ จากเดิมทำไมนะคะ จากเดิมสารละลายเนี่ย มีเขาเรียกว่ามีปริมาตร50ลิตรแต่ว่าเราเติมไป x ลิตรเพราะฉะนั้นสารละลายในแท้งใหม่ หมายถึงว่าในแท้งที่เติมแล้วใช่ไหมคะก็จะมีปริมาตรเป็น50ลิตรบวกกับ ที่เติมก็คือ x ลิตรโอเค อันนี้เข้าใจเนาะไม่งงเนาะนะคะก็คือว่ามันไม่ใช่50ลิตรแล้วแต่มันเพิ่มมาอีก x ลิตรนะคะ ส่วนความเข้มข้น ใหม่นี้นะคะมันจะกลายเป็น 60% โอเค ทีนี้ทำยังไงดีถึงจะหาออกมาได้อะว่า ปริมาตรของสารละลายอะเป็นเท่าไหร่ ปริมาตรที่เติมลงไปหรือว่าค่า x เป็นเท่าไหร่นะคะโอเค ทีนี้เนี่ย keyword ของเราก็คือตรงนี้เลยค่ะ ประโยคสุดท้ายที่เพิ่งเขียนลงไปนะคะ ความเข้มข้น 60% นะคะนี่คือ keyword ความเข้มข้น 60% หมายความว่านะคะ มี แอลกอฮอล์60 ใน 100ถูกไหมมีแอลกอฮอล์อยู่60ส่วนใน สารละลาย100ส่วนโอเค เขียนอย่างนี้ดีกว่าในสารละลาย100ส่วนนะคะ ทีนี้ทำไงต่อดีนะ โอเค แปลว่าต้องมีเนื้อแอลกอฮอล์อยู่60แล้วก็มี อะไรนะ สารละลายเท่าไหร่นะคะโอเค สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือ จะต้องเติมไอ้นี้นะคะอันนี้ Khwanta อาจจะไม่ได้เน้นนะคะอาจจะจริงๆต้องเน้นนิดนึงนะคะจะต้องเติมแอลกอฮอล์ถูกไหมเพราะว่า ของเดิมอะแอลกอฮอล์มันเข้มข้นแค่ 10% การที่จะให้แอลกอฮอล์มันเพิ่มเป็น 60% นะคะ สิ่งที่จะต้องเติมก็คือต้องเติมแอลกอฮอล์นะคะไม่ได้เติมน้ำนะคะคือน้ำอะให้มันอยู่เท่าเดิมนั่นแหละ แต่ว่าแอลกอฮอล์เราต้องเติมเพิ่มถูกไหมเพื่อให้แอลกอฮอล์นั้นอะเพิ่มเป็น 60% โอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่เติม x ลิตรเนี่ยคือแอลกอฮอล์ x ลิตรนะคะไม่ใช่น้ำเปล่าโอเค เพราะฉะนั้นนะคะ จะได้ว่านะคะจะได้ว่า อัตราส่วนของตัวเนื้อแอลกอฮอล์ ส่วนด้วยสารละลายถูกไหม มันคือ 60 ส่วน 100ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นดูรูปทางขวานะคะรูปทางขวาก็คือแอลกอฮอล์ที่เติมลงไปเนี่ยค่ะจากเดิมบอกว่ามีแอลกอฮอล์5ลิตรเนี่ย โอเคตอนนี้ก็คือ มีแอลกอฮอล์ อยู่เดิม5ลิตรบวกไปอีก x ลิตรก็เลยเป็น x บวก5ลิตรหรือ5บวก x ลิตรก็ได้ค่ะอย่างนี้ก็ได้ โอเคเพราะฉะนั้นนะคะแอลกอฮอล์ฝั่งขวาก็คือมีปริมาตร5บวก x ลิตรโอเคส่วนสารละลายฝั่งขวาก็คือตัวน้ำทั้งหมดนะคะทั้งน้ำเปล่าทั้งแอลกอฮอล์นะคะก็คือ50บวก x ลิตรโอเค ทีนี้อัตราส่วนของแอลกอฮอล์ต่อสารละลายทั้งหมดคือเท่าไหร่นะคะ คือ60ใน100ใช่ไหมคะ60ส่วนใน100ส่วนเพราะฉะนั้นมันคือ60ส่วน100เท่านี้เองนะคะจากนั้นเราก็แก้สมการหาค่า x ออกมา หาค่า x ได้คือจบเลยนะคะ เพราะว่าเราให้ค่า x เนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ที่เติมลงไปแล้วนะคะโอเคเพราะฉะนั้นเราจะแก้สมการในกรอบสีแดงนะคะโดยการ คูณไขว้ขึ้นคูณไขว้ขึ้นนะคะ คูณไขว้ขึ้นฝั่งซ้ายเป็นของฝั่งซ้ายก็คือเป็น5บวก x คูณ100นะขออนุญาตแจกแจงเข้าไปเลยนะคะก็จะเป็น500บวก100x ฝั่งขวาก็จะเป็น60คูณ50ก็จะเป็น 3,000 บวก 60x ใช่ไหมคะ เราจะย้าย x ที่มีเหมือนกันไปหากันนะคะก็คือย้าย60ไปฝั่งนี้ แล้วก็ย้าย500ไปฝั่งนี้นะคะก็เลยจะเป็น 100x ลบ 60x ก็จะเท่ากับ 3,000 ใช่ไหมคะ 3,000 ลบด้วย500ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็คิดเลขนิดนึงนะคะเราจะได้เป็น 40x ก็จะเท่ากับ 2,500 นะคะ โอเค คิดเลขเรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อยสิรีบไปไหน 2,500 ตั้งส่วนด้วย 40 นะคะ ตัด 0 นะคะ เหลือ 250 หารด้วย 4 นะคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย 4 1 เป็น 4 4 6 24 เหลือเศษ 1 เป็น 10 นะคะ 4 2 เป็น 8 8 เหลือเศษ 2 ใส่จุดเติม 0 เป็น 20 นะคะ 4 5 20 โอเค เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบก็คือ x เท่ากับ 62.5 ลิตรนะคะ นี่คือคำตอบนะคะ ตอบข้ององูนั่นเองนะคะ ก็เวลาตอนนี้ก็ล่วงเลยไปประมาณ5 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าทันมันจะลงก่อนเที่ยงคืนนะคะ ก็คือยังอยู่ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์เนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในเรื่องนี้ เรื่องความเข้มข้นของสารละลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการอ่านหนังสือเพื่อจะทำข้อสอบ แล้วก็สอบให้ได้ให้ติดกันทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ